สากลนี่คือตัวตนของไทยททบ5นำคุณค่า สู่สังคมไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Max Motor.
สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Max Motor ขีดสุดยานยนต์ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเปิดรายการที่ศูนย์อบรมการขับขี่รถบรรทุกขนาดใหญ่ของกรมการขนส่งทางบกนะฮะ
เข้าเครื่อง 2 3ภายในเหลือแค่3 ส่วนเท่านั้นเองโดยหลักการจะเริ่มจากตำแหน่งนี้นะครับ
ตรงนี้อยู่แถวถนน
ความเรียบร้อยเดินวนรอบรถหนึ่งรอบแล้วกลับขึ้นเช็คบนรถเท่านี้เองครับเท่านี้เองท่านจะได้เห็นความพร้อมของรถทันทีเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันทีละส่วนเลย
ลำลูกกาอยู่คู่ขนานข้างในกันนะฮะ ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับกิจกรรม
เริ่มจากความ ส่วนด้านนอกก่อนนะครับด้านนอกสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือเรื่องของยางนะครับยางเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญท่านทราบหรือไม่ครับยางดีครับเห็นรถคันใหญ่ๆยางลั่นใหญ่แบบนี้นะครับ
โครงการ เสริมสร้างนักขับมืออาชีพนะฮะ ของอีซูซุร่วมกับกรมการขนส่งทางบกฮะซึ่ง ตอนนี้เขานำรถอีซูซุ รถบรรทุกกันนะฮะทั้ง6 ล้อแล้วก็ 4ล้อใหญ่
ยางเขาแบบนี้สูงเพียงแค่
นะครับมาจัดแสดงแล้วก็เอามาใช้ในการ
ฝ่ามือของท่านเท่านั้นเองนะครับ
ฝึกอบรมให้กับ คนที่จะมาสอบแบบขี่รถบรรทุกด้วยนะฮะในโครงการนี้เขาใช้รถบรรทุกอีซูซุนะครับ
แบกรับน้ำหนักแบกรับทั้งชีวิตเราได้เลยนะครับและสามารถใช้ body ในการ สรีระแบบนี้ได้ครับ
รุ่น FRR นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่
การเน้นตรงนี้ลมยางอยู่ตรงนี้ครับลมยางสำคัญหน้ายางครับการกินหน้ายางปกติหน้ายางที่ขี่ดีๆก็ถูกต้อง
Euro Five นะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้รถเครื่องยนต์ดีเซลที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยจะต้องเป็นมาตรฐานยูโร 5 หรือยูโร 5นะครับ
ก็ต้อง เหมือนกันแบบ
ในรถเครื่องยนต์ดีเซล
ครับแบบนี้ครับแต่เราอยู่ร้อน
บางยี่ห้อเนี่ยการที่จะเป็น
อาการแบบนี้ครับเช่น
เครื่องยนต์มาตรฐานยูโร 5 เนี่ยมันต้องเติมสารที่
สัมผัสพื้น
AdBlue นะฮะหรือสาร
มาดูง่ายๆครับ
ลดการปล่อยมลพิษนะฮะ
สัมผัสพื้นเฉพาะตรงกลาง
ซึ่งตัวอย่างก็คือตัว Ford Ranger ตัวใหม่นะครับเรื่องตัวนี้เนี่ย
ขอบ ซ้ายขอบขวาขอบนอกก็ตามแต่บางครั้งมันไม่เท่ากันนะ
เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ไม่ต้องเติมสาร AdBlue หรือสารลดการปล่อย
มัน ปี เวลา รถจริงๆอนาคต ทำประจำวันคือการตรวจสอบยางให้ได้ลง
มลพิษนะฮะ ปัจจุบันนี้
การใช้งานเช่น
ตลาดรถบรรทุกเนี่ย
รุ่นนี้สมมติว่าบอกว่าล้อหลังอ่อนประมาณ
ก็ต้องถือว่า มีส่วนในการ
98 แต่เวลาใช้งานจริงเกิน 98 ไปแล้วแก้มันอ่อนเกินไปตอนนี้ก็ต้องเพิ่มลม
ส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเช่นกันนะครับ มีปริมาณการจำหน่าย
นะครับให้เหมาะ
ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ
แต่ก็ไม่ควรแข็งเกินไป
แล้วก็
ลมยางอ่อนไม่แข็งเกินไปจะมีผล
อีซูซุก็ถือเป็นแบรนด์หนึ่งที่
ทั้งสิ้นนะครับ
ครองตลาดรถบรรทุกขนาดใหญ่รถบรรทุกขนาดกลางด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีอีกหลายเรื่องนะฝากผู้ชมครับติดตามชมได้เลยครับ
ถ้าลมยางอ่อนเกินไปเราให้แบบนี้ครับ เวลาเราขับรถ แล้วเวลาขับนะเล่นไปเล่นมาวิ่งไปวิ่งมา
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก
วันนี้ Mazda ถึงเวลาที่มีการปรับโฉมสำหรับตัว Mazda CX-5 ในแบบ Minor Change หรือ Facelift อีกครั้งนึงนะครับ ครั้งนี้ ยังคง ตัวถังแบบเดิมอยู่นะครับ แต่ว่ามีการ เพิ่มออปชันต่างๆ เพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ ให้ ตัว CX-5 ในโฉมที่จะขาย ปลายปีนี้จนถึง ต้นปีหน้าให้มันมีความฉลาดนะฮะมากขึ้น ตัวรถก็เพิ่มความสดใสมากขึ้นในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะฮะกระจังหน้าไฟหน้าไฟท้าย สิ่งที่เป็น point สำคัญของการ ปรับโฉมในครั้งนี้คือการปรับราคาใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะเดิมที CX-5 โฉมก่อนหน้านี้ ขายอยู่ประมาณสักประมาณเริ่มต้นประมาณ1.3 ล้านนะฮะ สำหรับตัวเบนซิน ตัวนี้คือตัวเบนซินนะฮะตัวดีเซลเนี่ยเมื่อก่อนก็ขายประมาณสัก1.8 ล้าน ครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะในเวอร์ชันนี้ซึ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการและจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนจนถึง ต้นปีหน้า แต่ว่าเขาจะมีช่วง โปรโมชั่นนะฮะ 11 พฤศจิกาจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยราคาพิเศษในเรื่องของการเพิ่มส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า เอางี้ตัวล่าสุดสำหรับ CX-5 ในโฉมนี้ ราคาเริ่มต้นสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซิน อยู่ที่1,100,000กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ตัวท็อปก็อยู่ที่ประมาณสัก1.3 ล้าน นิดๆนะฮะ ก็เรียกว่าเป็น ปรับราคาให้มันมีความสอดคล้องกับทิศทางตลาดยานยนต์ไทยนะครับ ต้องบอกว่าการปรับราคาไม่ใช่เป็นการ dump ราคานะในมุมของ Mazda เอง เพราะว่า ต้องเข้าใจว่าตัว Mazda ตัวเนี้ยเปิดตัวมาประมาณปี 2017 นะฮะโฉมเนี้ยนะฮะ ซึ่งระหว่างนั้นก็มีการปรับโฉมไปเลยแต่ครั้งนี้ก็เป็นการปรับโฉมครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเรื่องของการลงทุน economy of scale นะฮะอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่เข้าไป ซึ่งปัจจุบันเนี้ยราคาของ ชิ้นส่วนวัสดุฟังก์ชันฟีเจอร์มันก็ถูกลงครับ ก็จึงต้องมีการปรับราคาให้มันสอดคล้องกับตลาดและแข่งขันกับตลาดได้นะฮะ Mazda CX-5 ยังถือว่าเป็นรถที่ ครองใจคนที่ใช้รถแบบ SUV ในขนาด compact นะฮะ ซึ่งตัวถังเนี่ยขนาดพอเหมาะสำหรับการใช้งานในแบบครอบครัวนะฮะ หลักๆ นอกจากเรื่องของ หน้าตานะอย่างที่เห็นนะว่าในยุคนี้รถที่เป็น เครื่องยนต์สันดาปภายในหรือไฮบริดต่างๆเนี่ย กระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยจะเน้นถึงความเป็นมิตินะฮะมีส่วนลึกส่วนเว้าส่วนโค้งนะฮะแล้วก็ มีการใช้ มุมองศาให้มันเข้ากับอากาศพลศาสตร์ให้มัน สามารถ ทะยานไปข้างหน้าได้อย่าง เรียบง่ายแล้วก็ร้อนแรงในเวลาเดียวกันนะฮะ ตัวนี้นี่เห็นนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกระจังหน้านี่แหละฮะรวมถึงตัวไฟหน้า เดี๋ยวไปดูไฟท้ายด้วยกันนะฮะไฟท้ายก็จะมีการปรับรูปแบบให้มันดูเข้ากับยุคสมัยแล้วก็ให้มันทันสมัยมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้เป็นตัวเบนซินนะครับในส่วนตัวดีเซลเนี่ยเขา มีการ แบ่งแยกรูปลักษณ์ชัดเจนนะฮะว่าถ้าตัวเบนซินเนี่ยตัวสเกิร์ตด้านหน้าจะเป็นสีดำนะฮะแต่ส่วนตัวดีเซลเทอร์โบขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ภายในก็น่าสนใจคุณผู้ชมครับ ภายในของตัวรถอ่ะโดยโครงหลักเนี่ยยังคงรูปแบบเดิมนะฮะจอเป็นจอ LED ตรงกลางนะฮะขนาด 8 นิ้วก็ยังเป็นตัวเดิมนะฮะแต่ว่าจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ในการใช้งานมากกว่านะครับที่เพิ่มไปและอีกเรื่องนึงคือตัวเบาะตัวนี้เป็นเบาะที่เพิ่มพัดลมด้านล่างที่เป็นตัวระบายอากาศนะฮะก็ลดอุณหภูมิของเบาะเวลาจอดตากแดดนานๆแล้วพอเปิดก็กดปุ่มก็จะมีพัดลมดูดอากาศออกไปก็ทำให้เบาะมัน เย็นเร็วขึ้นแล้วกันนะเวลากรณีเราไปจอดใน ที่ที่มีแดดจัดๆนะฮะสำหรับระบบที่เพิ่มทำให้ตัว CX-5 มีความฉลาดมากขึ้นนะครับก็คือระบบที่เรียกว่า i-Activsense นะครับ ใน โดยทั่วไปเนี่ยระบบพวกนี้เรา ในวงการยานยนต์จะเรียกว่าระบบ ADAS นะฮะแต่ว่า Mazda จะใช้ลิขสิทธิ์ของเขาก็คือ i-Activsense i-Activsense ถ้าคนใช้ Mazda จะเข้าใจถึง ระบบการทำงานนะครับว่า i-Activsense Mazda มีกี่ระบบอะไรกันฮะ10ส่วนใหญ่ก็ประมาณ10กว่าแต่ครั้นี้คือใส่ไปเต็มที่ของระบบ i-Activsense ตัวนี้เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว MRCC หรือเขาเรียกว่าตัว Cruising Traffic Control ซึ่ง เราตั้งค่านะฮะแล้วก็ใช้งาน ขับไปเนี่ยระบบนี้ก็จะติดตามรถคันหน้าเว้นระยะห่างตามที่เรากำหนด i-Activsense ที่เป็น MRCC ตัวนี้ จะทำงานที่ความเร็วเริ่มต้นคือ0นะฮะ ไปจนถึง100กว่ากิโลเมตรนะฮะเป็นระบบที่ ใช้สำหรับเวลาเราจะ ขับรถ แล้วต้องกดคันเร่งต้องเบรกแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วต่ำๆรถหนาแน่นบนทางด่วนนะฮะหรือ วิ่งในเมืองหรือออกต่างจังหวัดแล้วก็รถมันมีปริมาณเยอะๆแล้วก็บางทีต้องคอยพะวงกลับตามกดเบรกกดเบรกอะไรเงี้ยนะฮะระบบนี้จะช่วยให้เราขับสบายขึ้นที่ยังคงโดดเด่นก็คือชุดลำโพง Bose ชุดลำโพงเครื่องเสียงของ Bose ก็ ซื้อรถใหม่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปเพิ่ม เครื่องเสียงหรือว่าปรับลำโพงอะไรนะฮะเพราะว่า เครื่องเสียงลำโพง Bose ชุดนี้ ถ้านับราคาจริงก็คือหลักแสนกันนะฮะ รวมถึง CX-5 ก็มาพร้อมกับ กระจกซันรูฟ ต้องยอมรับว่ารถ ใน segment SUV ขนาด compact ปัจจุบันนี้นะฮะทั้งรถไฟฟ้าหรือรถสันดาปภายใน ส่วนใหญ่โดยเฉพาะที่มาจากจีนนะฮะหลังคาจะเป็นหลังคากระจก เกือบทั้งบานนะฮะแล้วก็ถูกปิดด้วย ม่านที่เป็นผ้าหรือแล้วแต่วัสดุนะครับแต่ว่า ถ้ามองในแง่การใช้งานจริงๆอ่ะ เมืองไทยอากาศค่อนข้างจะร้อนแดดค่อนข้างจะจัด การที่เรา ยังคง หลังคาที่เป็นวัสดุที่แบบเป็น hardtop ขนาดนี้นะฮะแล้วก็กันความร้อนได้ดีกว่าก็อาจจะ น่าจะเหมาะสมกับสภาพอากาศเมืองไทยนะฮะเพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง บางทีแดดจัดๆถ้าเป็นหลังคากระจกเนี่ย ถ้าเราไม่ติดฟิล์มกรองแสงเพิ่มเนี่ยผมว่าก็อาจจะมีความร้อนลงมาบ้างพวกนี้ก็จะช่วยกันได้ดีนะครับ ใน CX-5 ก็เป็นหนึ่งใน ครอบครัว Skyactiv นะฮะเป็น เรียกว่าเทคโนโลยีด้านยานยนต์ของ Mazda และเป็น ลิขสิทธิ์เฉพาะของเขานะฮะก็คือเครื่องยนต์ที่เป็น Skyactiv ซึ่งมีทั้งเบนซินและก็ดีเซลรวมถึงตัวช่วงล่าง โช้คอัพตัวถังทั้งหมดเป็น Mazda Skyactiv คนน่าจะเข้าใจดีนะว่า Skyactiv ของ Mazda มีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในโฉมนี้เนี่ยมีการปรับในส่วนของช่วงล่าง โช้คแล้วก็คอยสปริงต่างๆข้างหลังนะให้มันมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือตัวห้องโดยสาร Mazda เซลล์ประเทศไทยเขาบอกว่า มีการเพิ่ม วัสดุ ตัวซับ เสียงนะฮะ แล้วก็ตัวซับ แรงสั่นสะเทือนทำให้มัน มีความนุ่มนวลมากขึ้นนั่งสบายมากขึ้นสำหรับ ที่ห้องสำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็นวัสดุแค่ซิลิโคนจะอยู่ข้างใต้นะฮะยาวไปถึงตรงนู้น อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่ง อาจจะไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่แบบซับซ้อนมากแต่ว่า ช่วยในเรื่องของการ นั่งโดยสารที่ นุ่มนวลแล้วก็ สะดวกมากขึ้น สำหรับ CX-5 ในโฉมเนี่ยนะฮะ นอกจากตัวรถใหม่แล้วเนี่ยราคาใหม่แล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของแคมเปญที่เอามาเติมให้กับ ตัวผลิตภัณฑ์ให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับก็คือ โปรโมชั่น ลูกค้า Mazda ที่เป็นลูกค้า Mazda อยู่แล้ว แล้วก็ เปลี่ยนรถหรือว่ามาใช้ Mazda ภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะ จะได้ คูปองเติมน้ำมันอีก 30,000 บาท ก็ขับฟรีไปอีก ประมาณครึ่งปีเลยนะฮะ รวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าใหม่ ถ้าลงทะเบียนในช่วง 11 พฤศจิกายนจนถึงสิ้นเดือนเนี้ย จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 บาท ถ้าเกิดอย่างตัวเนี้ยเริ่มต้นอยู่ที่1.1 ล้าน ลดอีก 20,000 ก็ไม่ถึงล้านแล้วนะฮะ รวมถึงสิ่งที่มาสด้าให้กับลูกค้าก็คือตัว MUS ก็คือMazda Ultimate Service เป็น บริการที่ให้กับลูกค้า Mazda ทุกคัน หรือหลายๆคันรวมถึง Mazda CX-5 ถ้าเกิดว่าซื้อมาขับเนี่ยก็แค่ค่าเติมน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ หรือก็ยางภายใน 5 ปีนะฮะที่เหลือค่าแรงค่าอะไหล่พวกของเหลวต่างๆ ที่เข้าไปสู่บริการเนี่ยมาสด้าเป็นคนดูแลทั้งหมด ก็ถือว่า มีความคุ้มในการ ซึ่ง ตัวรถยนต์ในแบบ SUV ขนาด Compact ปัจจุบันนี้ แน่นอนครับว่าแข่งขันกันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ แต่ว่า หลังจากที่พูดคุยกับมาสด้าเนี่ยเขาก็ยังมั่นใจว่า รถยนต์ที่ยัง ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในยังเหมาะสมอยู่กับ การใช้งานใช้รถปัจจุบันของคนไทยนะฮะซึ่งมาสด้ายังคงยึดแผนการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เดิม ในเรื่องของการใช้ระบบขับเคลื่อนใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆ ซึ่งก็คงต้องรอความชัดเจนในเรื่องแผนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า แผนปัจจุบันเนี้ย อีก 2 ปีข้างหน้าตัวไหนจะเข้ามา ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ย ยังคงที่จะทำตลาดเครื่องยนต์สันดาปภายใน ซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มี ความประหยัดอยู่นะฮะทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล แล้วก็จุดเด่นมาสด้าก็คือแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะฮะจำนวนโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการ 100 แห่งก็เพียงพอกับการให้บริการลูกค้ามาสด้านะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้มีผู้ใช้รถ Mazda CX-5 อยู่หลายหมื่นคันทีเดียวนะครับ แล้วก็ใครยังสนใจ ที่จะทดลองขับหรือว่าอยากจะ สัมผัสรถรุ่นใหม่ตัวนี้ก็สามารถไปที่โชว์รูมมาสด้านะครับ ส่วนใครที่อยากได้ส่วนลดต่างๆ ก็คงต้องเข้าไปจอง ตามโปรแกรมมานะครับ ซึ่ง เชื่อว่าผมว่าคนที่ได้สัมผัสผมว่าก็น่าจะชื่นชอบกับรถยนต์ CX-5 คันนี้ครับ
Max Motor.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก ใครไปเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามบริเวณริเวอร์พาร์คเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา วันที่ 8-10 พฤศจิกายน 2567 น่าจะได้พบกับเหล่ารถโบราณและรถคลาสสิกสวยๆครับ เพราะบริเวณที่ว่านี้ทางสมาคมรถโบราณเชิญชมงานไอคอนสยาม Vintage Car Show เป็นการรวมสุดยอดของตำนานรถโบราณหาชมยากในเมืองไทยครับ ส่วนใครไม่ได้ไป Max Motor เรานำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันครับ คุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย บอกครับว่า งานนี้ภายใต้แนวคิด ตำนานรถบริบทโลก Car Legend Global Context เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย โดยจัดแสดงรถโบราณ รถคลาสสิก ที่มีตำนานเกี่ยวกับอดีต กับเหตุการณ์และบุคคลสำคัญในอดีตแหละครับ ไฮไลท์ในงานได้แก่รถแลนเซียอาเทนาปี 1931 รถสัญชาติอิตาเลียน ที่ตั้งชื่อตามเมืองโบราณของชาววอลเชีย ยุคก่อนโรมัน และได้รับความนิยมในหมู่ชนชั้นปกครองของอิตาลี ภายใต้การนำของเบนนิโต มุสโสลินี Mercedes-Benz 300 SL Gullwing ปี 1955 หนึ่งในรถสปอร์ตที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ยานยนต์โลก โดดเด่นด้วยประตูเปิดแบบปีกนกนางนวล มีเสน่ห์งดงามน่าหลงใหล และมักถูกเชื่อมโยงกับไลฟ์สไตล์ของคนดังในยุคนั้น เช่น โซเฟีย ลอเรน Ford Thunderbird ปี 1955 รถหรูสไตล์อเมริกันขนาดแท้ขับเคลื่อนได้อย่างคล่องแคล่ว จึงถูกขนานนามว่า Little Bird ซึ่งคนดังอย่างเอลวิส เพรสลีย์ราชาร็อกแอนด์โรลเคยปรากฏตัวพร้อมกับรถรุ่นนี้หลายครั้ง นอกจากนี้ยังมีรถโบราณ รถคลาสสิกที่น่าสนใจ พร้อมมินิคอนเสิร์ตจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการสนับสนุนจากพิพิธภัณฑ์คนรักรถ Auto Rendezvous Museum Bangkok และงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 ด้วยแหละครับ ที่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น นิสสันประกาศเมื่อเร็วๆนี้ว่า ยอดการผลิตรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบ e-power ทั่วโลกมีจำนวนมากกว่า 1.5 ล้านคัน ณ สิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยปัจจุบันรถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ e-power มีจำหน่ายใน 68 ประเทศทั่วโลก e-power เป็นเทคโนโลยีเอกสิทธิ์เฉพาะของนิสสันใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็ก และแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเพื่อจ่ายกระแสไฟให้กับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อ ส่งผลให้ผู้ขับขี่ได้รับประสบการณ์เช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้า 100%โดดเด่นด้วยอัตราเร่งที่เต็มไปด้วยพละกำลัง ตอบสนองอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันยังคงเงียบในห้องโดยสาร นิสสันเปิดตัวเทคโนโลยี e-power เป็นครั้งแรกในญี่ปุ่น เมื่อปี 2016 ด้วย Note e-power นับจากนั้นระบบขับเคลื่อนอันล้ำสมัยนี้ ก็ขยายไปยังรถอเนกประสงค์อย่าง Kicks และ X-Trail รวมถึงมินิแวนอย่าง Serena ในปีงบประมาณ 2023 รถยนต์นิสสันที่จำหน่ายในญี่ปุ่น 42.6%เป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบ e-power ในขณะที่ประเทศจีน e-power ถูกวางจำหน่ายในปี 2021 พร้อมกับรถเก๋ง Sylphy e-power และตอนนี้ยังขยายไปสู่รถ SUV X-Trail รุ่นล่าสุดอีกด้วย ในยุโรปรถ SUV รุ่น X-Trail และ Qashqai เวอร์ชันเครื่องยนต์ e-power ถูกวางจำหน่ายในปี 2022 โดยมียอดขายรวมมากกว่า 100,000 คัน ณ เดือนมกราคมที่ผ่านมา นิสสันวางแผนที่จะเปิดตัว e-power ในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ภายในสิ้นปีงบประมาณ 2026 ทั้งนี้นิสสันจะยังคงพัฒนาความน่าสนใจและความสามารถในการแข่งขันของเทคโนโลยี e-power ต่อไป เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าทั่วโลกแล้วครับ โดยยอดขายการผลิตรวมของรถยนต์ e-power จากตลาดสำคัญต่างๆ ทั่วโลก ญี่ปุ่น 1,170,000 คัน ยุโรป 140,000 คัน จีน 60,000 คัน ประเทศอื่นๆ 150,000 คัน รวม 1,520,000 คันครับ
Max Motor.
ใหม่ New X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ Feel the drive. ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้
แรงทะลุ verse Isuzu X Series. Gotta cross the line.
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max.
Max Motor ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก มีเรื่องดีๆสำหรับลูกค้าใช้รถยนต์ Mercedes-Benz โซนภาคตะวันออก โดยเฉพาะที่เมืองพัทยาครับ Primus Auto House ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ เปิดให้บริการการซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ Mercedes ที่ Primus Auto House สาขาพัทยา ด้วยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเข้ารับการอบรมทักษะงานซ่อมสีและตัวถังยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมาตรฐานระดับสูงสุดของ Mercedes ครับ ทีมช่างเหล่านี้ได้รับการฝึกทักษะความชำนาญการถอด ตัด เชื่อมต่อ โครงสร้างตัวถังหลัก ทั้งแบบเหล็ก อลูมิเนียม และโลหะอื่นทำให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจวัสดุ โครงสร้างตัวถัง ระบบการทำงานและเทคโนโลยีต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนครับ คุณจิรพลรุจิวิพัฒน์กรรมการผู้จัดการบจก Primus Auto House บอกครับว่า นโยบายของ Primus Group มีความมุ่งเน้นให้บริการลูกค้าทั้งด้านการขายและบริการหลังการขายอย่างเต็มประสิทธิภาพ และครอบคลุมในทุกมิติครับสำหรับศูนย์ซ่อมสีตัวถังของ Primus พัทยา ได้ติดตั้งเครื่องมือพิเศษมาตรฐานสูงสุดสำหรับงานซ่อมสีตัวถัง โดยเฉพาะอาทิชุดเครื่องมือ Car Liner ชุดตรวจวัดตัวถังระบบคอมพิวเตอร์ ชุดแท่นดึงตัวถัง Select X1 ห้องอบพ่นสีโนวาเวอร์ตาและระบบอบสีแขนกลอินฟราเรดเทคโคพอยต์พร้อมใช้ผลิตภัณฑ์สีน้ำที่มีคุณภาพ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญทุกชิ้นงานจะผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน รวมทั้งยังมีเครื่องมือตรวจวัดค่าสีภายในอุโมงค์ไฟส่องสว่างสูงถึง 1,500 ลักซ์ทำให้ทุกงานซ่อมมีคุณภาพและสมบูรณ์แบบมากที่สุด ทั้งรองรับงานซ่อมหนักเบาของรถยนต์ Mercedes-Benz ครอบคลุมได้ทุกรุ่นทุกซับแบรนด์อีกด้วย ศูนย์บริการ Mercedes-Benz ของ Primus พัทยา ตั้งอยู่ที่พัทยานาจอมเทียน มีช่องซ่อมทั้งหมด 17 ช่องซ่อม รองรับรถยนต์เข้ารับบริการได้มากกว่า 200 คันต่อเดือน ด้วยบริการที่หลากหลายและครบวงจรสำหรับรองรับรถยนต์แบบเครื่องยนต์ และแบบไฟฟ้าทุกรุ่น ทุกซับแบรนด์ และรับงานซ่อมจากบริษัทประกันภัยชั้นนำทุกแห่งอีกด้วยครับ มากันที่ลูกค้าผู้ใช้รถยนต์มิตซูบิชิกันบ้างครับ ทางมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดออกแคมเปญสำหรับลูกค้ารถยนต์มิตซูบิชิหลากหลายรุ่น ด้วยข้อเสนอพิเศษให้กับลูกค้านำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิทั่วประเทศ ในช่วงฤดูของการท่องเที่ยว ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ครับ พร้อมกันนี้ยังมีส่วนลดร้อยละ 25 สำหรับไส้กรองระบบปรับอากาศ เมื่อเขารับบริการล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้ และสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport Mitsubishi Triton ยกเว้นรุ่น Mitsubishi Triton ใหม่ และ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2024 รับฟรีไส้กรองน้ำมันเครื่องเมื่อรับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสังเคราะห์เบนซินดีเซล พร้อมส่วนลดร้อยละ 30 สำหรับกลุ่มอะไหล่ช่วงล่าง สายพานหน้าเครื่อง และสายพาน timing ที่ร่วมรายการสำหรับลูกค้าผู้ใช้รถยนต์มิตซูบิชิที่สิ้นสุดระยะเวลาการรับประกัน ณศูนย์บริการมาตรฐานของผู้จำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชิทั่วประเทศครับ คุณเรียวอิจิ อินาเบะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บอกครับว่ามิตซูบิชิมอเตอร์มุ่งมั่นยกระดับบริการหลังการขายให้เหนือกว่ามาตรฐานทั่วไปในตลาด เพื่อแสดงความขอบคุณแก่ลูกค้าที่เชื่อมั่นในรถยนต์มิตซูบิชิจึงมอบข้อเสนอสุดพิเศษให้กับลูกค้าที่นำรถยนต์เข้าตรวจเช็คณศูนย์บริการมิตซูบิชิทั่วประเทศ เติมความอุ่นใจและมอบความสะดวกสบายให้กับทุกทริปไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ก่อนออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว ให้คุณสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และความสะดวกสบายสูงสุดจากรถยนต์มิตซูบิชินั่นเองครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับรถยนต์ Honda Civic คันนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น RS นะฮะ เป็นรุ่นท็อป ราคามา1.3 ล้านเศษๆนะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ารถมันสีขาวใช่ไหมครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบสีดำนะฮะ ถ้ากระจกมองข้าง กระจังหน้าเนี่ยฮะ ทำให้ผมนึกถึงหมีแพนด้าคุณผู้ชม เพราะว่าตัวมันจะขาวๆนะฮะตาดำๆใช่ไหมฮะ ก็เรียกว่าน้องแพนด้าก็ได้นะฮะสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วก็ได้ ยุค 2024 ถึงอาจจะปีหน้านะฮะเทรนด์การออกแบบกระจังหน้าของรถถ้าไม่ใช่รถไฟฟ้านะก็จะเน้นเรื่องของการเซาะร่องต่างๆนะฮะมุดเป็นการเพิ่มมิติให้รถมี ต่างๆนะฮะ ช่วยทั้งเรื่องของภาพลักษณ์ให้ดูความดุดันนะฮะรวมถึง การยึดเกาะแบบแอโรไดนามิกด้วยนะครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ชมติดตามชมรายการ Max Motor ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนการทุกท่านเลยนะครับขอบคุณ Honda Automobile สำหรับ Honda Civic คันนี้นะฮะ ติดตามชมรายการของเราทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่มครึ่งที่ช่อง 5 แล้วก็ในเว็บไซต์ maxmotor.com นะครับยังมีข่าวสารจะให้ติดตามอีกนะฮะรวมถึงช่อง YouTube อย่าง Max Motor TV ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ